อันนี้ ว่าแล้วอันนี้ขอเป็นเงินเถอะขอเป็นเงินเถอะเงิน
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมแน่นอนว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปซีรีส์อาชาซีรีส์ part สุดท้ายแล้วนะครับผมคือผมจะสุ่มเป็นรอบที่ 3 ซึ่งมีเพชรอยู่ 2,640 เพชรนะครับผมซึ่งเป็นเพชรที่น้อยมากเลยนะครับผมน้อยแบบน้อยโคตรๆเลยนะครับผมก็วันนี้แน่นอนว่าจะทำการสุ่มแล้วถ้าเลขหนึ่งกับกงจักรเงินออกมาเยอะๆกูจะไหว้เลย ออกมาเยอะกูจะไหว้เลยนะครับผมโอเคลุยกันเลยไม่รอผมพูดแล้วว่าผมไม่รอแล้วนะครับผมเสียแบบไปเยอะละ 7,800 อ่ะผมเสียมา 7,800 เลยนะครับผมโอ้โหผมเปิดคลิปมาปุ๊บโอ้โหได้เลข3มาบานเลยซึ่งกูโคตรปวดเฮดเลย2 1 1โอเค2 1 1 3มา โอเคเลข2เลข1มา2ใบแล้วเดี๋ยวผมนับก่อนว่าเลข1ได้มากี่ใบนะครับผม1 3 4 4ใบ โอ้โห โคตรอันนี้คือโคตรกดดันด้วย เกลือนี่เกลือ โอ้โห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 เกลือ โอ้โหเกลือโคตรอันนี้เกลือจริง โอ้โห5ใบครับ โอ้โห6ใบ7ใบโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห8 9ใบโอเค9ใบแล้วครับ10 10กว่าใบโอเค โอ้11ใบ12ใบ13ใบโอเคเรามีอาชาทั้งหมด13ใบด้วยกันอันนี้คือแบบว่า คือโอ้โหกดดันนะอันนี้คือกดดันมากคือกดดันที่แบบว่าจะไม่ปิดอะเอาจริงๆเรามีโอกาสพลาดอะแค่9ครั้งอะ14ครับ เราพลาดแบบเราห้ามพลาดอะถ้าพลาดนี่คือซวยอะนะครับผม โอเค โอเคมาสุ่ม โอเคเปิดมานี่คือแบบเหงื่อตกด้วยนะเปิดด้วยเหงื่อตกด้วยเนี่ยตอนเนี้ย คือแบบมันเครียดด้วยไง มาขนาดนี้แล้ว นะครับผมโอเคแต่เลขหนึ่ง เอามาเยอะๆหน่อยยิ่งดีโคตรกลัวเลย โอเคเลข3ครับ เลข3ครับ ขอเลข1เยอะๆหน่อย เลข1เหอะโอ้ยกงจักรสีทองแดงมึงเอามาทำไมเนี่ย ทองแดงมีบาทแล้วอะจริง นะครับผมมา เดี๋ยวเวลาตัดสิน ว่าอาชาควรอยู่ในมือของผู้นี้หรือไม่นะครับผม ตอนนี้เรามีกงจักรสีทองอยู่3อัน ขาดอีก2อัน แล้วเป้าหมายคือเราต้องการกงจักรสีเงินอีก4ใบ ซึ่งอยู่ในแพ็คนี้คือเรามีโอกาสพลาดสูงมากเลยนะครับผม ขอให้โชคดี โอเค แพ็คแรกครับ เปิดมา ทองแดงครับผม แพ็คที่2ครับ ทองแดงครับ แพ็คที่3ครับ โอ้ทองแดง โอ้แพ็คที่4บอกว่าไม่น่าเสี่ยงอะจริง ทองแดงอันที่5ครับ ทองแดงอันที่6โอ้โห เงินไม่ออกจริง อันที่7ครับ โอ้โห ทองแดงอันที่8ครับ สีเงินครับ ตอนนี้สีเงินมาแล้ว1ขาดอีก3นะครับผม มันขาดอีก3อันที่9ครับ ทองแดงอันที่10ครับ โอเค สีเงินมาเอ้ยขาดอีก คือลุ้นอ่ะ นี่คือลุ้น นี่คือลุ้น สีเงิน โอ้โห สีเงิน ทองแดง เงินเธอขอร้อง เงิน โอ้โห ทองแดง เงิน ทองแดง ทองแดง โอ้โห เงิน ขออันนี้
ว่าแล้วอันนี้ขอเป็นเงินเถอะเงิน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 
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance to the dead, dead, dead.
ได้แล้ว โอ้ย ได้แล้วอาชา โอ้ ย น้ำตา โอ้ย คือ หัวใจคือแบบ เต้นตึกตักตึกตักเลยนะ อู้หู ในที่สุด อาชาก็อยู่ในมือของพวกเราแล้ว ไอ้ ในที่สุดได้มาแล้วครับผม
อาชาก็ปิดราคาอยู่ที่เกือบแพงเลย หมื่นกว่าเพชร หมื่นกว่าเพชรนะครับผม โอเค เราจะเอา อาชานะผม แต่ว่าเราจะไม่เอาบัฟของอาชานะครับผม เพราะว่าผมจะทำการลงแข่งวันที่ 5 นะครับผม ก็ผมเตรียมตัวไว้ที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค เราจะใช้อาชานะครับผม โอเค แล้วก็จี้ เดี๋ยวผมจะยังไม่จัดตอนนี้นะครับผม แล้วตอนนี้คือเงินเหลืออยู่ 250,000 ซึ่งเป็นเงินที่แบบว่า โคตรหมดเลย โคตรหมดเลยครับผม โอเค เอาละขอขายการ์ดก่อนตอนนี้คือแบบขอขายแบบ พวกกับ A พวก A พวก A อย่างนี้ก่อนขายครับ เอาละ <coughs> ตอนนี้มีทองอยู่ 500,000 520,000ละนะครับผมคิรินบานดาร์คลูเซียขายดาร์คลูเซียใบหนึ่งแล้วก็ขายคิริน2ขายคิริน1ใบแล้วก็ขาย APU แล้วก็ ผมจะขายนี่ครับผม เดี๋ยวขอขายก่อนตอนนี้คือขอขายก่อน กดดันมากเมื่อกี้ถือว่ากดดันแบบกดดันโคตรๆเลยนะครับผมโอเค 500,000 เราจะได้เอาเงินมาอัพและแน่นอนไอสิ่งที่ผมจะอัพนะในอาชานะโกงจากเงินล้วนๆโกงจัดเงินล้วนๆเลยนะครับผม51ใบโคตรเยอะ51ใบอัพไปเลยอัพไปอัพไปมึง เครื่องโคตรเครื่องจริงอ่ะ แบบเครื่องมากเลยอ่ะ โอเคโอเค23 24 25 26โอเค success นะครับผม เอาละเดี๋ยวเราจะเอาS บวกมา เราจะอัพยังไม่เต็มแต่ว่าเราจะอัพเต็มตอนอยู่แบบ หลังจบอีเวนต์นะครับผมโอเคเราจะอัพเลยเราจะเอาแบบ ดาร์คลูเซียไปไม่ได้ใช้อยู่ โอเค excellent ครับผมเวล25เอาละต่อไป A บวกอยู่ไหนจ๊ะ A <laughs> บวกอยู่ไหนจ๊ะเอา A บวกมา กูแบบกูพูดเลยกูก็กูเคืองมากกูเคืองแบบเฮ้อ มึงนึกว่ามึงจะไม่ปิดให้กูไอ้บ้าหมื่นกว่าเพชร สุดยอดเกรด 1.5 ครับผมโอเคอัพต่อครับ อาชา โอเคแล้วก็ อัพครับ สุดยอดโอเคอันนี้กรีดไม่ได้ถ้ากรีดคือตอนนี้คือแม่นอนตอนนี้คือมีคนนอนอยู่ข้างบนด้วยไงแล้วคือมาข้างๆด้วยนะครับผม เก็บดีใจแต่ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจนะครับผมโอเคนะครับผมก็เอาจริงๆนะมันมีตามสัญญาอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดผมปิดอาชา จะยอมโดน หน้าขาวซึ่งหน้าขาวณที่นี้คือผมจะไม่ใช้แป้งนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูกันถ้าเกิดใครอยากจะรู้ก็ประมาณสักอีกสัก 2-3 คลิปนะครับผม 2-3 คลิปคุณจะได้ดูกันว่าผมจะโดนอะไรนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในที่สุดเราก็ได้อาชามาอยู่ในมือ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นตัวละครที่แบบได้เลยมึงเอ้ยกูฟินนะบอกเลยว่ากูเล่นฟินบอกฟินแน่นอนนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย